สวัสดีครับผมเพชรพาแนล channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผมนี่ก็มาฉีดยา ป้องกันแมลง ตอนเย็นๆครับผม เหมียวหยิบซองยามายายทิ้งแล้ว
มันแดงเหรอ
เออ ครับเดี๋ยวผมก็จะเอา ยาให้ดูครับว่าผมใช้ยาตัวไหนครับผม นี่ครับผมยาที่ผมฉีดผมใช้ครับผมใช้ยี่ห้อนี้ซองนี้ครับผม
ลบก่อน
เป็นยาฆ่าแมลงครับผม กำจัดเพลี้ยต่างๆมวลแมลงหวี่ขาว บัวแล้วก็แมลงวันครับผมครับ ฉีดผมใช้ผมใช้ยาตัวนี้แล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพชรพาแนล channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผมกดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนเมื่อผมมีคลิปใหม่ๆนะครับผม
ตัวนั้นเขาตั้งไอ้ให้จะมั่งไปแล้ว
อะไรจะซื้อไหม บอกคนฉีดกันพ่นห่างมาหน่อยครับใบเลยไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ครับผม หยอดอะไรมันอะฉีดให้มันทั่วๆมันปรับมันปรับกระจายมากกว่านี่ไม่ไม่ได้ฝอยมากกว่าเนี่ยให้มันเป็นฝอยหน่อยเออ เออนั่นแหละ เดี๋ยวจะซื้อว่าฉีดไหมซื้อปั๊มไหมอ่ะ เดี๋ยวนี้ขายขายเข้าไปหยอดมันน่ะสำคัญเลย ฉีดหยอดฉีดหยอดฉีดปลายหยอดอ่ะสำคัญเลยแหละเออ โอ้ยหมดเลย เมื่อวานฝนตกปะเนี่ยไม่ตกดินแห้งแกลก
มันต้องวันหยุดมาได้วันสองวัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนไม่ตกรดน้ำเลยนะ
แต่หลุดนี่อยู่แล้ว หยุดได้ไปให้ได้สองวัน
ทุเรียนกำลังจะโตกำลังจะไป ต้นนี้มันยังไงวะเนี่ยมันจะสมบูรณ์หรือมันจะ
สมบูรณ์ขุดลึกฝังลึกของเขา
เออแต่อันเนี้ยมันฝังลึกกว่าเขา
ดาตรงก็เท่านี้เนี่ย มันฝังลึก ดึงสายกลับไป ดึงไปเส้นนี้ เนี่ยเดินเดินเดินออกมาอีกดึงสายเขียวออกไป
เออเนี่ยมันสูงก็ปรับให้หัวมันแหลมหน่อย เออนั่นแหละยอดนี่ต้องเน้นเลย ยอดนี่ต้องเน้นเลยครับผม ยอดไม่ดีเพี้ยลงใบไม่ดีก็นี่แหละครับ มันจะทำให้ทุเรียนเราไม่โตไม่สูงไม่พุ่งออกแบบนี้แหละครับ ต้องเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนเครื่องไหมแล้วไม่แรงแล้วต้นมันสูงหมดแล้ว
ตัวเขียวอ่ะ เขียวตัวไง
เปิดสองตัวเลยเหมียว ไม่มันไม่แรงไม่ถึงว่ามันไม่กระจายไง ใช่ยิมเปลืองยา แรงไปอีก ขันเออขันพอก็แค่นั้นอยู่ป่ะขันให้มันแหลมๆพุ่งๆไปหยอดหน่อยเออแค่นั้นแหละ
โทษนะเฮีย
เอามันถึงยอดเลยนะปลายยอดที่นู่นอ่ะ ติดปลายยอดอ่ะเอาแหลมแหลมพุ่งขึ้นไปหน่อย
แหลมแต่
แหลมแหลมได้แค่ไหนให้มันถึงให้มันถึงปลายยอดแหละ เออถึงแล้วถึงแล้ว เออแหละ เราผลปลายยอดก่อนแล้วค่อยปรับมาผลข้างล่างเอา เออแล้วต้นนู่นอ่ะไปผลปลายยอดก่อนแล้วเดี๋ยวข้างล่างล่างก็ปรับเอามันจะได้ทีเดียวจบเลย เออ นั่นแหละ มาได้ซื้อปั๊มใหม่ซื้อหัวใหม่แล้ว นี่สี่ห้าเดือนมันจะพ้นไม่ถึงเลยเนี่ย
ต่อมาแล้ว
มันซื้อใหม่เลย ห้าหกพันแค่นั้นแหละได้ของดีไปเลย หรือจะช่วยสักสองพัน ฮะ หรือจะช่วยสักสองพัน
ถูกหวยก่อน
โอ้โห ลองชาติไหนวะเนี่ยชาตินี้จะได้วะเนี่ย ฮะ ไม่รู้ คงคงจะไม่ต้องร้องชาติหน้าเนาะ
รู้ว่าจะถูกงวดไหน
<laughs> ว่าจะไปถูกไปถูกทุเรียนมีลูกมีอะไรแล้วมันก็ เอาเงินตรงนั้นซื้อเปล่า ทิดฉีดยอดมันก่อนเลยเดี๋ยวค่อยปรับหัวไป ฉีดผุ่มเอามันจะได้เร็ว เออนั่นแหละ จัดไปเออนี่แหละฉีดแบบนี้แหละ ครับฉีดยาป้องกันแมลงครับต้องฉีดให้ทั่วๆครับผมยอดนี่สำคัญที่สุดเลยครับ ยอดไม่พุ่งใบไม่สวยมันก็หยุดการเจริญเติบโตไปเลยครับ ใบเกือบเสียหมดเลยครับโอ้ยยังมาทันครับผม
ดึงไปดึงไป
คนดูแลผมติดอินดี้ไว้นะครับ
เออเย็นโดนจริงเจ็บนี่ผมห่างต้นไหม
อะไร
หาย
เออยังโดนกิ่งเยอะ ไอ้ตัวนี้กิ่งกำลังออกเลยเนี่ย ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อผมมีคลิปใหม่ๆแล้วครับผมเพชรพาแนล channel ทำให้เห็นได้ดูครับ ก็จบคลิปกันแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ จะมืดแล้วนี่ครับ